สวัสดีครับกับผมดรโกวิท ทรงคุณ อดีตรับราชการกรมทางหลวงแผ่นดิน เขตการทางพิษณุโลก แขวงการทางพิษณุโลก จบการศึกษาปริญญาเอก มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามพิษณุโลก ปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาห้างหุ้นส่วนทรงคุณการโยธา หนึ่งเก้าแปดแปด และห้างหุ้นส่วนเฉลียงเซอร์วิส ได้รับแต่งตั้งโปรดเกล้าเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับแต่งตั้งโปรดเกล้าเป็นผู้พิพากษาสมทบศาลแรงงานภาคหก ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ผู้ทรงคุณวุฒิมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามกระผมขอขอบคุณสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุโขทัยกระทรวงวัฒนธรรม ที่มอบรางวัลอันชูเกียรติศรีจังหวัดสุโขทัย ประเภทประชาชน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้หลักคุณธรรม ห้า ประการ ได้แก่พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสาและกตัญญู ภายใต้หลักคุณธรรม ห้า ประการได้แก่ พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา และกตัญญู หนึ่ง พอเพียงคือความพอเพียง พอสมควรในการดำรงชีวิตเป็นพื้นฐานที่ที่สามารถพึ่งตนเอง สอง วินัยคือการมีระเบียบกฎเกณฑ์ในการประกอบอาชีพ สาม สุจริตคือเป็นผู้ที่ประพฤติชอบในทางที่ถูกต้องต่อตนและผู้อื่น สี่ จิตอาสาคือผู้เสียสละช่วยเหลือสังคมและผู้อื่นโดยไม่หวังตอบแทน ห้า กตัญญูเป็นผู้รู้คุณระลึกถึงผู้มีพระคุณอยู่เสมอ และในโอกาสนี้กระผมมีความรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับคัดเลือกเป็นคนดีศรีสุโขทัยกระผมจะมุ่งมั่นทำความดีเพื่อเป็นแบบอย่างแก่เด็กและเยาวชนคนทำงานในจังหวัดสุโขทัยตามหลักทุกประการ ขอขอบคุณมากครับกับผม ดรโกวิท ทรงคุณครับ